ว่าใครที่เป็นภูมิแพ้เป็นหวัดเป็นประจำบ่อย นะครับ ให้เก็บยอยอสุกนะ ให้เก็บยอสุกเข้ามาหมัก หมัก แต่เราไม่ได้ใช้ตัวที่หมักนะ เอามาทำยังไงก็ได้เอาเม็ดมันออกมา เม็ดยอเอาออกมาเลยนะครับ หนึ่งส่วนเท่าไหร่เก็บขีดหนึ่งสองขีดก็แล้วแต่ เอาเมล็ดพริกไทยร่อนเท่ากัน น้ำหนักเท่ากันเลย นะครับ แล้วปั่นบดตำตอกให้เป็นผง นะครับ แล้วเอาน้ำผึ้งมาสตุก่อน น้ำผึ้งสตุทำยังไงรู้ไหมครับ เอาน้ำผึ้งมาลนด้วยความร้อน อย่าแรงนะ มันจะไหม้ มันจะไหม้ ให้ให้น้ำผึ้งเนี่ย มันมันคายไอ้น้ำไปให้หมด มันจะหนืดหนืดนิดนึง แล้วเอามาคลุกกับ ผง ผงยอกับผงพริกไทยตัวนี้ปั้นลูกกลอน แก้ภูมิแพ้ แก้หวัด นะครับ หายใจไม่สะดวก อาหารไม่ย่อย นะครับ เหมือนกับกากวนทอฟฟี่ที่ผมพูดเมื่อกี้นี้นะครับ แต่มันไม่สามารถที่จะไปแก้โรคซับจางได้นะ